หลวงตามหาบัวโปรดโยมแม่จนได้อนาคามี แม่ชีแพงศรีโลหิตดี โยมแม่ขององค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ถือว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความโชคดีเป็นที่สุด ที่มีลูกอย่างหลวงตามหาบัว เพราะหลวงตามหาบัวท่านสามารถโปรดโยมแม่ของท่านให้ได้บรรลุธรรมถึงขั้นอนาคามี ซึ่งมีน้อยมากที่จะมีลูกพระสามารถโปรดโยมแม่ได้ถึงระดับนี้ อย่างมากก็แค่ชักจูงแม่เข้าวัดเข้าวาถือศีลภาวนา มากกว่านั้นก็คือให้บวชชี หลวงตามหาบัวท่านเล่าว่า สาเหตุที่ท่านได้มาตั้งวัดป่าบ้านตาดขึ้นนี้ ก็เพื่อต้องการที่จะมาโปรดโยมแม่ของท่านนั่นเอง ก่อนหน้านั้นเมื่อองค์หลวงตาท่านบรรลุธรรมแล้ว ท่านก็เมตตาสั่งสอนหมู่พระที่เข้ามาศึกษากับท่านเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านมีนิมิตที่เกี่ยวกับโยมแม่ ทำให้ท่านตัดสินใจเดินทางมาบ้านเกิด มาพักภาวนาอยู่ณป่าดงดิบ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านตาดอันเป็นบ้านเกิดของท่าน ทำให้ท่านได้มีโอกาสชักจูงโยมแม่ ให้หันเรดาฝักใฝ่ในพระศาสนา จนสามารถสละบ้านสละเรือน มาโกนหัวบวชชีได้ เมื่อโยมแม่ได้บวชชี ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกบนเส้นทางแห่งธรรม ที่จะมีโอกาสมากในการประพฤติปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพาน ภายใต้การดูแลเอาใจใส่ขององค์หลวงตาเอง องค์หลวงตามหาบัวท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ฉลาดแหลมคมในการสอนคน ในระยะแรกเริ่มท่านรู้อยู่เต็มหัวอกว่าแม่ของท่านถึงจะได้บวชเป็นชีก็จริง แต่มานะแห่งความเป็นแม่นั้นยังมีอยู่เต็มบริบูรณ์ นั่นหมายความว่าในระยะแรกเริ่มนั้นแม่ของท่านจะยังไม่ลงใจให้แก่ท่าน เมื่อยังไม่ลงใจการที่จะทุ่มเททำตามคำสั่งสอนของท่านก็ไม่มี ดังนั้นองค์หลวงตามหาบัวท่านจึงต้องสอนคนอื่นไปก่อน โดยให้โยมแม่ของท่านมีโอกาสได้ฟังคำสอนไปด้วย เรียกว่าค่อยๆแทรกซึม ค่อยๆตะล่อมกล่อมเกลาจิตใจของแม่ไปทีละเล็กทีละน้อยอย่างใจเย็น เมื่อโยมแม่ได้มาบวชเป็นชีที่วัดป่าบ้านตาด องค์หลวงตามหาบัวท่านก็เรียกแม่ชีแก้วเสียงล้ำ ซึ่งเป็นศิษย์ของท่านให้เดินทางมาจากมุกดาหาร มายังวัดป่าบ้านตาดเพื่อมาอยู่ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงแก่โยมแม่ของท่าน ในระยะนั้นก็มีโยมจากที่อื่นได้มาอยู่พักปฏิบัติภาวนาที่วัดป่าบ้านตาดเป็นประจำตลอดพรรษาสองท่าน ก็คือคุณหญิงทรงศรีเกตสิงห์และคุณเผาพงาวัฒนกุล เฉพาะคุณเผาพงานี้เธอป่วยเป็นโรคมะเร็ง หมอบอกกับเธอว่าเธอจะอยู่ได้อย่างนานแค่6 เดือน ทำให้เธอหมดหวัง เธอเลยอยากที่จะมาอยู่ปฏิบัติจิตภาวนาก่อนจะตาย เธอจึงได้เขียนจดหมายมาขอหลวงตามหาบัวเพื่ออยู่ปฏิบัติที่วัดป่าบ้านตาด ซึ่งองค์หลวงตามหาบัวท่านก็อนุญาตด้วยความเมตตาสงสาร อาศัยที่มีโยมป่วยเป็นมะเร็งมาพักปฏิบัติภาวนานี่เอง องค์หลวงตามหาบัวท่านจึงถือโอกาสเจียดเวลาเข้าไปในเขตฆราวาส เพื่อพูดธรรมะโปรดเป็นประจำทุกวัน ในช่วงตอนเย็นๆ เว้นไว้แต่ว่าวันไหนมีประชุมพระหรือมีกิจธุระจำเป็น ท่านก็จะบอกล่วงหน้าว่าจะไม่ได้เข้าไป องค์หลวงตามหาบัวท่านเข้าไปพูดธรรมะโปรดญาติโยมเป็นเวลา3 เดือน โดยไปกับพระฝรั่งที่มีชื่อว่าพระอาจารย์ปัญญาวัฒโธ ธรรมะของท่านที่เทศโปรดโยมตลอด3 เดือนนี้รวมๆได้90 กว่ากัน ในช่วงที่ท่านเมตตาพูดธรรมะสงเคราะห์โปรดนักปฏิบัติผู้ป่วยในครั้งนี้นี่เอง ทำให้โยมแม่ของท่านได้มีโอกาสฟังธรรมไปด้วยอย่างต่อเนื่อง จนเกิดผลทางด้านจิตใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน องค์หลวงตามหาบัวท่านเล่าให้ฟังไว้ว่า โยมแม่ก็ได้มาฟังเทศไม่มากละเทศก็ดูเหมือนประมาณสัก30 นาทีละมั้งแต่ละกันแต่ละกัน กันละ30 นาทีหรืออย่างมากก็40 นาที หากเทศทุกวันเลย นี่แหละที่เทศสอนคุณเผาพงาเทศติดต่อกันไม่หยุดไม่ถอย ตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ไม่เคยเทศอย่างนั้นอีกนะ มีหนเดียวเท่านั้นในชีวิตของเราที่เทศติดกันไปเลยใน3 เดือน เทศทุกคืนทุกคืน เว้นวันประชุมพระหรือมีกิจธุระจำเป็น ถ้าวันไหนประชุมอบรมพระหรือมีกิจธุระจำเป็นก็จะไม่เข้าไปเทศ โยมแม่จึงได้กำลังใจที่เราเข้าไปเทศไปสอนคุณเผาพงา โยมแม่ได้กำลังใจตอนนั้น ในช่วงที่คุณเผาพงาและคุณหญิงส่งศรีมาอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดนี้ คุณเผาพงาและคุณหญิงส่งศรีก็ได้ทำหน้าที่ดูแลแม่ขององค์หลวงตามหาบัวด้วยเช่นกัน โดยการผลัดกันมาอ่านหนังสือประวัติของหลวงปู่มั่นที่องค์หลวงตาท่านแต่งไว้ ให้โยมแม่ของหลวงตาฟังทุกวัน อ่านให้ฟังวันละชั่วโมงหรือ40 กว่านาทีทุกวัน จนกระทั่งจบ เพราะแม่ของหลวงตาท่านอ่านหนังสือไม่ออก โยมแม่ของหลวงตามหาบัวเมื่อได้ฟังเรื่องราวของหลวงปู่มั่นจากหนังสือที่พระลูกชายแต่งขึ้น ทำให้จิตใจของท่านเริ่มยอมรับในพระลูกชายมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าเริ่มลงใจให้กับพระลูกชายแล้ว มีวันหนึ่งโยมแม่ของท่านเห็นองค์หลวงตามหาบัวอยู่ที่ศาลากับพระอุปถาก ตอนนั้นไม่มีคนอื่นเลยแกก็ปุ๊บปั๊บเข้าไปหา เข้าไปนั่งต่อหน้าองค์หลวงตามหาบัวพลางกล่าวว่า ให้แม่ชมเชยสักหน่อยนะ องค์หลวงตาก็พูดแย่ทันทีว่าชมเชยอะไรกัน ที่ตอนเป็นเด็กเป็นเล็กทั้งดุทั้งด่าทั้งเคี่ยนทั้งตีเวลาโตมาแล้วจะมาชมหาอะไร โยมแม่ก็บอกว่าโอ้ยเวลาเป็นเด็กก็เป็นอย่างหนึ่งมันน่าเคี่ยนน่าตีก็เคี่ยนตีเอาบ้างละ ทีนี้ เวลาโตมาแล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งขอแม่ชมเชยสักหน่อยนะ เวลาแต่งหนังสือทำไมถึงแต่งได้เลิศเลอหยดย้อยเอานักหนา แต่งหนังสือประวัติของท่านพระอาจารย์มั่นนี้อ่านจบแล้วแม่ซาบซึ้งมาก บางทีน้ำตาร่วงเลย อัศจรรย์ธรรมะพระพุทธเจ้าก็อัศจรรย์ น้ำตาร่วงเกี่ยวกับหลวงปู่มั่นด้วยที่หลวงปู่มั่นท่านได้รู้ได้เห็น ท่านดำเนินยังไงก็อัศจรรย์ แล้วอัศจรรย์ผู้แต่งนี้ก็อัศจรรย์ สำนวนนี้ทำไมถึงแต่งดิบแต่งดีเอานักหนา องค์หลวงตามหาบัวก็กล่าวว่า ก็หลวงปู่มั่นท่านเป็นพระองค์เลิศเลอก็ต้องแต่งเลิศเลอไปตามเรื่องของท่าน ทุกกิทุกกี ผู้แต่งนี้ไม่ได้เลิศเลออะไรเลยนะ โยมแม่ของท่านก็บอกอีกว่าโอ้ยหลวงปู่มั่นเลิศเลอแม่ก็รู้ว่าเลิศเลอผู้แต่งนี้ก็แปลกๆอยู่นะ ถ้าไม่มีอะไรอะไรจะแต่งดีอย่างนี้ไม่ได้แม่จึงขอชม จะให้ใครแต่งอย่างนี้แต่งไม่ได้นะ ทำไมถึงหยดถึงย้อยเหมือนไม่ได้เกิดในท้องของแม่เลยลูกคนนี้ ฟังตรงไหนไพเราะเพราะพริ้งตามกันไป ทำท่านก็เลิศเลอผู้เขียนนี่ก็ต้องเลิศเลอไม่งั้นเขียนไม่ได้ เมื่อโยมแม่ลงใจให้แก่ท่านและหมั่นปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่านที่ท่านสอนเป็นประจำในที่สุดจิตใจของโยมแม่ก็ได้หลักได้เกณฑ์ไปตามลำดับลำดา โดยเฉพาะตอนที่ได้ฟังเทศของพระลูกชายนั้น จิตใจของโยมแม่ลงอย่างมากเลยทีเดียว แม่ลงใจในลูกถึงขนาดเรียกลูกว่าอาจารย์ได้เต็มปากเต็มคำ และต้องการจะฟังเทศของพระลูกชายอยู่บ่อยๆ โดยได้กล่าวกับพระลูกชายว่า เวลาฟังเทศนี้ไม่ได้บังคับเลยนะ พอเริ่มเทศจิตแม่เริ่มจ่อปั๊บแล้วก็หมุนเข้าลงแน่ว ทุกกันเลยไม่พลาด แม่จึงอยากให้อาจารย์มาเทศเป็นการช่วยการภาวนาของแม่ได้ดี ดีกว่าที่บำเพ็ญภาวนาโดยลำพังตนเอง มันเคยอยู่อย่างนี้แหละ พอฟังเทศนี้ลงปั๊บปั๊บแต่ถ้าเราภาวนาโดยลำพังเราเอง จะให้ลงอย่างนี้นั่งจนหลังจะหักมันก็ไม่ลง มันต่างกันอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นการฟังเทศจึงเป็นเครื่องกล่อมใจได้เป็นอย่างดี แต่ต้องเป็นการเทศของอาจารย์นะเทศองค์อื่นแม่ไม่อยากฟัง ถ้าไม่ใช่เทศอาจารย์จิตมันไม่ลงนะจิต ถ้าเป็นเทศอาจารย์แล้วจิตมันลงได้ง่าย ก่อนที่โยมแม่ขององค์หลวงตามหาบัวจะละสังขาร องค์หลวงตามหาบัวท่านได้ไปเยี่ยมเยียนแม่ถึงกุฏิที่อยู่ ตอนนั้นก็มีลูกหลานมาอยู่เฝ้าเต็มไปหมด ร่างกายของโยมแม่ท่านอ่อนลงอ่อนลงเรื่อยๆแล้ว ท่านได้ถามโยมแม่ไปว่า เป็นอย่างไรล่ะโยมแม่ ดูอาการแม่นี้จะอยู่ได้ไม่นานนะ จิตใจแม่น่ะเป็นอย่างไร โยมแม่ของท่านได้พูดขึ้นในทันทีว่า ตอนนี้จิตใจของแม่ดี จิตใจแม่สง่าผ่องใสตลอดเวลา ไม่วิตกวิจารเกี่ยวกับความเป็นความตายเลย หลังจากนั้นมาได้ 2-3 วัน โยมแม่ของท่านได้ตื่นเช้ามาบอกลูกๆว่า เห็นทีแม่จะไม่พ้นวันนี้ แม่คงจะไปวันนี้แหละ และแล้วในตอนเช้าของวันนั้นเวลา 8:45 น.โยมแม่ขององค์หลวงตามหาบัวก็ได้ละสังขารไปอย่างสงบเงียบ องค์หลวงตามหาบัวท่านได้ปรารภถึงโยมแม่ของท่านในภายหลังว่า พูดถึงโยมแม่ เราพอใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม โยมแม่ได้หลักไม่สงสัยเลย ดีไม่ดีจะไม่กลับมาเกิดอีกก็ได้ หยุดพักนี่แล้วออกจากนี้ก้าวผึงเลย ถึงไม่ถึงที่สุดในขณะนั้นก็ก้าวเตรียมพร้อมแล้วที่จะพุ่ง โยมแม่เราไม่กลับมาเกิดแล้วล่ะ ไปนิพพานข้างหน้าเลย ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หวังว่าคลิปนี้จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักปฏิบัติผู้มุ่งต่อมรรคผลนิพพานไม่มากก็น้อย ท้ายสุดนี้ขอความร่มเย็นเป็นสุขความสมหวังดังใจปรารถนา และการเข้าถึงมรรคผลนิพพาน จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ขอลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ